มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับสำนักงานกกตครับเพิ่นแจ้งฝากอ้ายแคนมาว่าให้บอกพี่น้องให้แน่ว่าตอนนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถตรวจสอบรายชื่อเจ้าของได้แล้วบ่ว่าสิเป็นทางจดหมายที่กกตส่งให้บ่ว่าสิเป็นทางเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันสามารถโหวตเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปแล้วก็สามารถเช็ครายชื่อได้เลยครับก่อนไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมและการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงแลงถ้าพี่น้องบ่พบชื่อเจ้าของอยู่ในทะเบียนบ้านพี่น้องไปแจ้งเพิ่มรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นและก็แนบสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าถ้าบ่มีบัตรประชาชนใส่บัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ก็ได้ครับส่วนว่าเช็คแล้วมีชื่อผู้ใดเกินเข้ามาในทะเบียนบ้านของเจ้าของบ่ฮู้จักจักเม็ดว่าแม่นไผหรือว่ามีชื่อผู้ที่บ่มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ในทะเบียนบ้านพี่น้องก็ไปแจ้งถอนกับนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นทั้งเพิ่มและก็ถอนนี่เฮ็ดภายในวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวเอาข่าวนี้มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ